รายการดีมีคุณภาพระดับจักรวาลได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้วที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้อิ่มเอมความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกมเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำกราบแนบแทบตัวกับรายการแมโกโคลิฟิชโนผมวันนี้จะมารีวิวมอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่เข้ามาขายใหม่นะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Trucking Empire นะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่เข้ามาขายใหม่นะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ 6 คันนะครับตามภาพนี้เลยนะครับถามว่าต้องเติมเพสไหมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ต้องเติมนะครับผมซื้อด้วยเงินสดอย่างเดียวเลยนะครับมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวคันที่แพงที่สุดกันเลยนะครับผมนะที่ขายในราคา 200,000 บาทนะครับแล้วก็จะทำการรีวิวแบบยาวๆเลยนะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นจะได้รู้ความเร็วและระบบควบคุมการเลี้ยวของมอเตอร์ไซค์ในเกมนี้นะครับ โอ้โห เสียงดังอยู่นะเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ดังอยู่นะ เฮ้ย ระบบเดียวกับไอ้นี่เลย เคซี่ไทย ที่เราไปเล่นกัน โหรถแรงมาก โอเคระบบเดียวกับไอเกม เคซี่ไดวิ่งไทย นึกถึงไอเกมนั่นเลยระบบเดียวกันเลยเนี่ยแอนิเมชันเนี่ยแอนิเมชันเดียวกันเลย First Person ก็อันเดียวกัน วางแล้วเว้ย แต่ควบคุมดีมากการเลี้ยวดีมาก ยกเว้นการกระเทือน ถนนเกมนี้มันกระเทือนง่ายไปวะแบบสั่นดิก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 เลย โอ้แต่เลี้ยวโอเคอยู่ ขับเร็วมากไม่ได้ ขับซิ่งดี แต่ขับเร็วมากไม่ได้แมปโหลดไม่ทันวะ โอ้โห มันกระเทือนจังเลยวะ hitbox ถนนมันกระเทือนดีจังเลย แบบมันกระแทกแบบรัวๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยกระแทกรัวๆเลยไม่กล้าขับซิ่งเลย โอ้โห เฮ้ยเจอรถพ่วงคันนึงวะ รถบรรทุกคันนึง โอเค มึงขับผิดเลนไอ้น้อง ลองลอดช่องดิ เอ้ยลอดช่องได้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วลอดช่องได้วะ นี่ลอดช่องลอดช่องลอดช่อง
อะไร อะไรวะ
ลอดช่องไอ้น้องลอดช่อง
รถช่อง
โอ้
รู้ว่า
ไหลไหลไหล
รู้ว่าหมายถึงช่อง โปร แล้วช่องอะไรที่
ลองลอดช่องอีกรอบดิ ทันบอกวะ อ๋ออ๋ออ๋อเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟลอดช่องลอดช่อง ไหนลอดช่องลอดช่อง
รถช่องโอต้า
ปาดปาดลอดช่องลอดช่องไอ้น้องโอ้ยสวน โอ้โอ้เสียบตูดเสียบตูดแล้วโอ้ แก๊งมาเฟียหาดใหญ่น้อง
รถช่องรถช่อง
โอเคเบรกก่อน รถอย่าความนะรถกูแพง โอเคมีขาตั้ง ตอนจอดมีขาตั้งโอเคสมจริงอยู่มอไซค์ตอนลงมีขาตั้งมีขาตั้งให้ ปกติเกมอื่นไม่ทำ โอเคมีอะไรทำแล้วเอ้ยมีคนบาดเจ็บ นั่นไงว่าแล้วเฟคคอไม่น่ามาเลย จ่ายตังค์จ่ายตังค์ เฮ้ย
ถนนทางหลวง
ยกล้อไม่ได้วะเกมนี้ยกล้อไม่ได้
ถนนโลก
โอ้โอ้โอ้ขับเร็วมากก็ไม่ได้อีกอ๋อ อ๋อ แล้วน้ำมันดูตรงนี้ยังไงวะสำหรับมอไซค์ อย่าบอกไม่มีน้ำมันหมดอะ
รู้แล้วรู้แล้ว
นึกเหมือนมอไซค์เขาไม่ได้เอาระบบน้ำมันมาใส่ ขับได้เรื่อยๆทีเนี้ย เฮ้ยมาจอดขวางไหมวะนะเกิดอะไรขึ้นวะนะ อ๋อแล้วมาชนกันนี่นะ โอเคไปไปไป ลองเข้าไปในซาวมิลดิ ลงผลิตไม้ เฮ้ย เหี้ยไม่ใช่มอเตอร์คอร์สก็ไปได้เอาดิ แต่ขับเร็วมากไม่ได้เดี๋ยว รถล้มอีก โอเคมีระบบไฟแบบไฮอะไรนะ ไฮไลท์ แต่แสบตามากเลย อ๋อล้ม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  อะไรกันเนี่ย อ๋อ ยากแล้วทีเนี้ย โอเคไป อือหือ อ๋อล้ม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  เฮ้ย ไปเลยน้อง ลุยน้ำลุยโคลนจังหวะนี้ เอาโหหลุมโคตรลึกเลยเมื่อกี้ ต้องค่อยๆไปไปแรงไม่ได้เดี๋ยวแม่งไอ้นี่ รถยกล้ออีก เรียบร้อยยกล้อ โหอืดเลยลงน้ำ ว่ารถดับว่ะ โอเค ต้องไปทางลัดอะดูจากทรงแล้ว เนี่ยต้องไปทางลัดทางดินทางที่เป็นขอบ ลองไปเป็นขอบดีกว่าไปขอบดีกว่ามันอันนี้ มันไปเร็วกว่าแต่ถ้าไปเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยน้ำนี่โอ้โหเละ ไปช้า ต้องไปแบบนี้ หลุมเยอะมากเลย เลย โอ้โห รถกระดกกระเดือกกระดกกระเดือกจังหวะเนี้ยกระดกกระเดือก ไปเลยครับพี่น้อง จะมืดแล้วเว้ยรีบไปดีกว่า แย่แล้วรถติดลมโอเคดันได้ ดันแบบเกียนๆ Let's go ทางมันโหดหินเอาเรื่องอะเนี่ย อ๋อเยอะ เฮ้ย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  อ๋อ อ๋อติดเลยเป็นไง ชนเลยเมื่อกี้ ไปเลย กระตุกมากแสบตาด้วย โหแสงแดดดีจังเลย โอเคถึงสว่างแต่ทางสะพานแล้วสะพานนี้มันจะดีแล้ว ทางมันจะดีเลย ทีนี้เตรียมพุ่งไปเลย ไปเลยครับพี่น้อง หลุมหลุมหลุม เต็มไปด้วยหลุม หลุมอวกาศโดนอุกกาบาตตก ต้องรีบไปแล้วก่อนที่จะมืด โอ้โหไปเร็วมากไม่ได้เป๋อีกรถจะล้มอีก โอ้โหหนทางอีกยาวไกลอ่ะ โอ้โห โอเคถึงจุดไอ้นี่แล้วเหวมรณะแล้วมีรถสวนว่ะ ไปเลยให้ไวเลย รู้แล้วมา ไม่ต้องไปขนาดนั้นก็ได้ รถกูติดเลย Let's go เสียวเนี่ยตรงเนี้ย ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ตรงนี้ทางแบบโคตรลุ่งลังเลย ตกกระเดิกตกกระเดิกดีจังเลยเนี่ย โอเค โอเคทางนี้จะเป็นทางยาวแล้วลุยเลย ซิ่งได้เลยทีเนี้ยไปแล้วยาวๆเลยจ้า โอ้โหรถสวนโอ้โหจังหวะนี้เอาละถึงน้ำแล้วต้องลอดช่องว่ะ จังหวะนี้ลอดช่อง เพราะถ้าไปด้วยน้ำนี่ตายตายแน่รถอืดแน่ มืดแล้วด้วย มองไม่เห็นด้วย ต้นไม้ไม่มี hitbox ดีตรงนี้แหละ ขี่ได้เต็มที่แต่หินมี hitbox โอ้โห มืดอะไรตอนนี้วะ โอเครอดคิด เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้รอดไหมนะ โอเครอดอยู่มั้ง ทางหินนี้ไม่ผ่านว่ะ ลอดช่องยาวเลย เอาละ รออีกหน่อย อืดมาก เย้ยหมาเยี่ยวเอาเยี่ยว โหรอดยากอะตรงเนี้ย ไปยากมากไปยากมากเพราะหินมันกั้นไว้มันรู้แล้วอะ อืดเลย ไป let's go โอเค วิ่งขึ้นมา ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแต่ทางมืดมากเลย นี่ขณะเปิดแบบไฟแบบไฮไลท์แล้วนะ ไฟแสงสูงอะ เนี่ยเปิดไฟสูงแล้วมันก็ได้แค่นี้แหละ มันช้าตรงนี้ มืดแล้วด้วย โคตรมืดเลย โอเคไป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 เลยจ้า โอเค ว่ามาว่ามา ว่ามา ลงหลุมแล้วตอนนี้ทีนี้จะเป็นทางลงแล้ว เป็นไงเป็นกันวะลุย ซิ่งไปเลย รถล้ม ไม่เป็นไร รถกูไหลไปไหนเนี่ย โหไหลสักไกลเลย ขับแรงมากไม่ได้วะ ขับแรงปุ๊บมันจะ เนี่ยเลยมันจะล้มเลย ไอ้ทางนี้เลยเนี่ยเอาข้างหน้าแม่ง ยังไงข้างหน้ายังไง ตกปะน่ะ ลอดช่องลอดช่องลอดช่อง โอเคลอดช่องได้ไป let's go แป๊บเดียวถึงแล้ว โหพอมาทางนี้นิ่มเลย นิ่มจัดเลยถึงแล้ว โอเคถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ โรงงานตัดไม้ เรียบร้อย กว่าจะถึงอะแต่จริงๆมันใช้เวลาแป๊บเดียว นะแต่ว่าเราไปช่วงเวลาแบบใกล้มืด ประมาณนี้เลยสำหรับการขับมอเตอร์ไซค์ไป โรงงานตัดไม้ โรงงานเลื่อยไม้ตอนนี้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะอย่าลืม อ๋อรถกูไหลอีกโอ้ย เบรกมือดิเบรกมือไม่ได้อีกอ๋อเอาเข้าไป โคตรมืดเลย